สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งคลิปสั้นๆ เนาะค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งพ่อค่ะพี่น้อง ลาวทำความสะอาดกอไผ่ลาวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน่อไม้กำลังเกิดค่ะพี่น้อง กอไผ่กอนี้อยู่โพนเทิงเนาะค่ะพี่น้อง ตรงที่เป็นบ้านเนาะค่ะพี่น้อง บ้านทุ่งที่เยาเคยพามาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตรงที่เยานั่งกินตำบักหุ่งเนาะค่ะพี่น้อง คือสิจำได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ มีม้าหินอ่อนนะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้มันกำลังแตกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สองหน่อสามหน่อนะคะพี่น้อง พ่อก็เลยมาเลาะกิ่งไผ่ค่ะ มื้อนี้พ่อลาวว่าง มาเลาะกิ่งไผ่เพื่อที่จะให้แบบว่ามันบ่ยื่นบ่เกะกะบ่หยังเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลาวเอาเครื่องตัดหญ้ามานำ ลาวก็สิทำความสะอาดแถวหน้าบ้านให้ค่ะพี่น้อง แถวตัดหญ้าตัดยุงเนาะค่ะพี่น้อง ไปตามธรรมชาติของเฮา ตามวิถีชีวิตของเฮาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กอไผ่ลาวฮักหลายค่ะพี่น้อง ลาวทะนุถนอมหลายนี่ค่ะ ถ้าผู้ใดนะคะพี่น้องอยากสิเน้นเฉพาะหน่อไม้เนาะค่ะ ก็พยายามตัดกอมันออกเด้อค่ะพี่น้อง ตัดกอมันออก อย่าให้มันหนามันทึบแบบนี้ค่ะพี่น้อง มันก็สิแตกเป็นหน่อขึ้นมาให้เฮากินได้งามๆ เลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าทางเยานี่สิเน้นเป็นกอไผ่ค่ะ ใช้ประโยชน์ของไม้ไผ่นะคะพี่น้อง ก็เลยสิบ่ค่อยเน้นหน่อไม้ปานใดเนาะค่ะ เพราะว่ามีหลายกอหลายหยังอยู่ค่ะ อยู่โพนล่างหม่องที่เคยพาไปเบิ่งงวดที่แล้วก็มีค่ะพี่น้อง อันนี้อยู่โพนเทิงเนาะค่ะพี่น้อง หม่องบ้านทุ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง พ่อก็เลยไปตัดหญ้าต่อค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปภายภาคหน้ามีเงินมีทองแถวนี้ค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นปูนนะคะพี่น้อง แล้วก็สิเฮ็ดเป็นสวน ปลูกผักปลูกหญ้ากินแหน่นิดๆ หน่อยๆ เนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศอยู่บ้านทุ่งเฮาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดหญ้าให้ ซุมื้อนี้บ่มีงัวมีควายมากินเนาะค่ะพี่น้อง สมัยก่อนจั่งซี้ตัดจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เอาให้งัวเลี้ยงงัวได้เนาะค่ะ เป็นชีวิตบ้านๆ ธรรมชาติแบบนี้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ การอยู่การกินการใช้ชีวิตค่ะพี่น้องเนาะค่ะ วันข้างหน้ามีเงินมีทองกลับไปอยู่นี่นะคะพี่น้อง ผู้ใดคิดฮอดก็มาอยู่มาเบิ่งอยู่บ้านทุ่งเนาะค่ะ มาเยี่ยมมายามกันจ้า